อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาดูคือการนิรโทษกรรม มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการนิรโทษกรรมคดีรุกป่าด้วยครับ วันนี้หนึ่งในคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์แนวหน้าเป็นหนังสือพิมพ์การเมืองที่มีคอลัมนิสต์เยอะที่สุดในประเทศไทย ดร.รุจิระบุญนาค ออกมาฟันเปรี้ยงเลยครับ ว่าไอ้ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมรุกป่าเนี่ยมันสุ่มเสี่ยง ที่จะออกมาเพื่อช่วยนายทุนไม่ได้ช่วยชาวบ้านโดยตรง ดร.รุจิระบุญนาคเจ้าของคอลัมน์กฎกติกาธุรกิจหนังสือพิมพ์แนวหน้า เตือนเรื่องนี้ โดยตั้งคำถามถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของร่างกฎหมายนี้ครับ ท่านบอกว่าพรรคประชาชน พรรคส้ม ได้เสนอร่างพระราชบัญญัติยกเว้นความผิดให้แก่บุคคลที่ได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านป่าไม้และที่ดินพ.ศ. พรรคประชาชาติก็ได้เสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมคดีทวงคืนผืนป่าเหมือนกัน กฎหมายทั้งสองร่างร่างสีส้มร่างหนึ่งร่างประชาชาติร่างหนึ่งเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมรับหลักการไปแล้ว ร่างกฎหมายมีเจตนารมณ์ที่จะนิรโทษกรรมและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อยู่อาศัยและทำมาหากินในพื้นที่ก่อนที่จะมีการประกาศเป็นเขตป่าซึ่งถูกดำเนินคดีในฐานะผู้ฝ่าฝืนกฎหมายบ้างโดนคดีแพ่งบ้างโดนคดีอาญาบ้างโดนทั้งแพ่งและอาญา แม้ร่างกฎหมายนี้จะมีเจตนารมณ์ที่ดี แต่ดร.รุจิระบุญนาคบอกว่ามันยังมีปัญหาที่เกิดการโต้เถียงและเคลือบแคลงสงสัย ว่าออกกฎหมายมาเอาคนจนบังหน้าแต่หวังจะล้างบางช่วยนายทุนที่รุกป่าย้อนหลังไปนานหลายสิบปีใช่หรือไม่ นอกจากนี้กลไกและขั้นตอนร่างกฎหมายอาจจะซ้ำซ้อนกับหน่วยงานราชการที่กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหานี้อยู่แล้วก็เป็นได้ด้วย ดร.รุจิระบอกร่างกฎหมายให้ความสำคัญต่อประชาชนผู้ไม่มีเจตนารุกเขตป่า แต่เพราะได้อยู่อาศัยในพื้นที่มาก่อนที่จะประกาศเป็นเขตป่าจึงถือว่าไม่ได้กระทำความผิด ในประเด็นเรื่องเจตนาโดยหลักของกฎหมายที่มีโทษทางอาญาถือเป็นหลักทั่วไปที่ต้องพิจารณาก่อนเบื้องต้นว่าผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดมีเจตนากระทำความผิดหรือไม่หากไม่มีเจตนารุกป่าเพราะได้อยู่ในพื้นที่มาก่อนจะประกาศเป็นเขตป่าย่อมไม่ถือว่าเป็นความผิดโดยหลักของกฎหมายอาญาทั่วไปอยู่แล้ว ทีนี้ในทางปฏิบัติดร.รุจิระบุญนาคบอกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาได้ให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินไม่สามารถอยู่ในที่ดินของรัฐได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อเนื่องกันมาเช่นโครงการสทก.หรือสิทธิทำกินซึ่งเป็นที่ดินในเขตป่าสงวนหรือป่าไม้เสื่อมโทรมที่ได้ทำประโยชน์หรืออาศัยอยู่แล้วแต่ไม่สามารถซื้อขายได้ตกทอดเป็นมรดกแก่ทายาทได้ อีกอันหนึ่งก็มีที่สปก.ไงครับเป็นเอกสารแสดงการครอบครองที่ดินที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม หรือสปก.ออกให้แก่ประชาชนในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่งไม่สามารถซื้อขายได้ต้องใช้เพื่อเกษตรกรรมทีนี้ปัจจุบันมันเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้เปลี่ยนผู้ทำประโยชน์ใหม่มือแล้วมือเล่ามือแล้วมือเล่า จากมือเกษตรกรจึงไปอยู่ในมือนายทุนครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือสิทธิคทช.คือสิทธิในเรื่องการจัดที่ดินทำกินให้ประชาชนตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติซึ่งเป็นสิทธิในการทำประโยชน์ในที่ดินโดยไม่ให้กรรมสิทธิ์ให้สิทธิ์ทำกินไม่ให้กรรมสิทธิ์เพื่อจะแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ของรัฐพื้นที่ป่านำไปสู่การจัดสรรที่ดินทำกินให้ประชาชนได้ทำกินและอยู่อาศัยได้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์ นอกจากนี้ตามร่างกฎหมายยังกำหนดให้มีคณะกรรมการนิรโทษกรรมหรือผู้ยกเว้นการกระทำความผิดซึ่งเมื่อมีคำวินิจฉัยชี้ขาดแล้วให้ยุติคำสั่งไม่ฟ้องละสิ้นสุดการรับโทษละพ้นจากการคุมประพฤติละในกระบวนการยุติธรรมทุกชั้น ตามหลักในด้านกฎหมายทำให้เป็นประเด็นว่าฝ่ายบริหารกำลังใช้อำนาจแทรกแซงซ้ำซ้อนกับอำนาจตุลาการหรือไม่และขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ประเด็นที่สำคัญก็คือผู้ที่ได้รับประโยชน์ตามร่างกฎหมายนี้อาจไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นเกษตรกรตัวจริง แต่เป็นเจ้าของบ้านพักตากอากาศรีสอร์ทโฮมสเตย์เจสมพรน้องเอกธนาธรหรืออะไรเหล่านี้ครับ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นเกษตรกร จะถือว่าเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของกฎหมายที่มุ่งจะให้ผู้ที่เป็นเกษตรกรตัวจริงได้รับประโยชน์หรือไม่ ร่างกฎหมายนี้จึงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก หากรัฐบาลนายกอนุทินชาญวีรกูล ยุบสภาภายใน4 เดือนตามที่ทำข้อตกลงไว้กับพรรคประชาชน กฎหมายฉบับนี้อาจจะไม่ทันผ่านวาระที่3ของสภาผู้แทนราษฎรหรือถ้าเกิดผ่านไปได้ก็อาจไปติดอยู่ที่ชั้นวุฒิสภาเนื่องจากผู้ที่เป็นสมาชิกหลายคนมีประสบการณ์และภูมิหลังเกี่ยวกับการทำงานรักษาป่าได้แสดงความเห็นว่าไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนซึ่งอาจชักนำให้สวส่วนใหญ่เห็นคล้อยตามไปด้วยและตีตกกฎหมายฉบับนี้ แนวโน้มร่างกฎหมายนิรโทษกรรมรุกป่าทั้งฉบับประชาชนและฉบับประชาชาติสองพรรคการเมืองจะผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาดร.รุจิระบุญนาคบอกว่าน่าจะผ่านได้ยากลำบากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าผ่านไปได้ต้องถือว่าโชคช่วยแบบเฉียดฉิวมากจริงๆครับ นี่เป็นประเด็นที่สังคมไม่ค่อยพูดถึงกันนัก ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าจึงเอามาสรุปเอามาบรรยายให้ได้รับทราบกันนะครับ